สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับวันนี้ผมสามารถ เจนชัยจิตรวนิชก็จะมาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านรายการสามารถ5นาทีช่องทาง Facebook สามารถ เจนชัยจิตรวนิชครับและช่องทาง TikTok Job Stop Rod อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กันนะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะต้องออกมาสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็มีอยู่2เรื่องด้วยกันครับก็พยายามจะขมวดเป็นเรื่องเดียวกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของรัฐบาลชุดใหม่โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่30ของประเทศไทยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องรีบทำครับอย่างแรกคือเสถียรภาพของรัฐบาลวันนี้เสียง314 15 16ตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะครับมีอะไรที่พร้อมจะเป็นสแปร์อีก16เสียงของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งที่เขาบอกว่าเขาพร้อมจะสนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้วเนี่ยตัวเลขมันโดดไปถึง330 340ได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่มันน่ากลัวก็คือเมื่อวานนี้ที่สภาล่มการเสนอญัตตินะครับให้ศึกษาราคากุ้งนั้นเนี่ยก็เป็นนกลไกของสภาผู้แทนราษฎรในการที่จะเสนอญัตติตั้งกรรมาธิการศึกษาปัญหาแก้ไขราคากุ้งเรื่องนี้เองเนี่ยโดยหลักการทั่วไปแล้วเนี่ยในวันพฤหัสเนี่ยเป็นการเสนอญัตติไม่ได้เสนอกฎหมายเนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่เป็นสสส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้อยู่สภาบางคนก็ประชุมข้างนอกหรือบางคนก็เดินทางซึ่งปกติแล้วสภาก็จะใช้การพิจารณาโดยกรรมาธิการก็บางคนก็อยู่ในกรรมาธิการแต่เมื่อวานนั้นยังไม่มีการตั้งกรรมาธิการแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมีการนับองค์ประชุมอันนี้มันคือเทคนิคของฝ่ายค้านที่จะเล่นรัฐบาลอยู่แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในสมัยรัฐบาลที่แล้วโดยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคุณชลน่านศรีแก้วหรือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเนี่ยก็เคยใช้การนับองค์ประชุมแบบนี้บอกว่าองค์ประชุมเป็นของฝ่ายรัฐบาลฉะนั้นการที่เมื่อวานนั้นมีการนับองค์ประชุมแล้วล่มนั้นเนี่ยมันหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบของรัฐบาลไม่ได้ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในกลไกการเป็นรัฐมนตรีโดยสัดส่วนคือ9ต่อ1เนี่ยสส9คนรัฐมนตรี1คนเนี่ยรัฐมนตรีมาดูแลสสคุมสสในการเข้าประชุมเนี่ยผมคิดว่าองค์ประชุมไม่ล่มต้องมีการจัดเวรนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ถ้าเพื่อนคนไหนในการประชุมกรรมาธิการเพราะเรื่องการตั้งกรรมาธิการนั้นศึกษาปัญหากุ้งนั้นมันเป็นกลไกของสภาที่จะใช้เครื่องมือในการที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนเพราะจะสามารถเรียกอธิบดีเรียกหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องมาถามได้ว่าทำไมกุ้งถึงราคาตกซึ่งนี่มันคือปัญหาเกษตรกร เรื่องนี้ผมถึงอยากฝากท่านนายกรัฐมนตรี กำชับนะครับวิปรัฐบาลในการคุมเสียงให้ได้ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมต้องพูดก็คือเรื่องของหยก กับบุ้งซึ่งหลายครั้งที่ผมพูดไปแล้วว่าเราต้องมีโรงเรียนดัดสันดาน เราต้องเอาคนเหล่านี้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนเราเคยมีโรงเรียนนี้แต่เรายกเลิกไปแล้ว โรงเรียนดัดสันดานโรงเรียนดัดนิสัย พวกนี้มันต้องเกิดขึ้นครับ เมื่อวานเนี่ยจนคลิปมันอยู่ในไวรัลเลยว่าเพื่อนหยกเองเขาก็รับไม่ได้ที่หยกออกมาขวาง ไม่ให้เขาเดินทางคนหนึ่งคนมามีสิทธิ์ มากกว่าคนหลายร้อยคนไม่ใช่ครับ สิทธิ์ทุกคนเท่ากันหมดการที่คุณจะมาเรียกร้องสิทธิ์ต้องไม่ละเมิดคนอื่นด้วย ฉะนั้นการเป็นว่าหยก กำลังเอาสิทธิ์ของตัวเองมาเบียดบังคนอื่นหรือสิทธิ์ของตัวเองใหญ่กว่าคนอื่นเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาต้องสั่งการให้กระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสอนประชาชน ให้รู้จักหน้าที่ของตัวเองและรู้จักสิทธิ์ของตัวเองและเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น เรื่องนี้สำคัญครับ อย่างที่ผมพูดครับว่าวันนี้มันกำลังเข้าสู่สังคม คนรุ่นใหม่ หยกนี่ นักเรียนม.4 ในอนาคตเขาต้องอยู่ในสังคมแต่วันนี้เขากำลังมองว่าสิทธิ์เขาใหญ่กว่าคนอื่นฮะ คุณบุ้ง ก็เช่นเดียวกันออกมา คน3คนสามารถเรียกนักข่าวเป็นร้อยมาทำข่าวได้เรื่องนี้เกิดปัญหาครับ ผมจึงฝากท่านนายกรัฐมนตรีว่า ต้องสอนให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศรู้จักหน้าที่ตัวเองก่อน และรู้จักสิทธิ์ของตัวเองและเคารพสิทธิผู้อื่นไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้สังคมนี้เดินไปข้างหน้าได้ก็ขอฝากทุกคนนะครับช่วยกันด้วยผมคิดว่า บ้านนี้เมืองนี้จะเจริญขึ้นได้ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันครับขอบคุณครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ